หลังจากที่นายปรีดีดาวฉายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลาออกกว่า1 เดือนแล้วนะครับพลเอกประยุทธ์ก็สามารถเลือก คนใหม่เข้ามาแทนที่คือนายอาคมเติมพิทยาไพสิฐนะครับซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับแล้วก็เป็นอดีต เลขาสภาพัฒน์ ซึ่งก็เป็นคนที่ฉลาดพอสมควรนะครับจากประวัติที่ผมเคยสัมผัสเพราะเคย สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ครม.ของรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยคุณอาคมก็มาประชุมด้วยกันในฐานะเลขาสภาพัฒน์นะครับ คุณอาคมนี้เองก็เป็นถ้าจากดูจากประวัติย้อนหลังเนี่ยก็จะพบว่าตอนช่วงอยู่ที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยผลงานก็ค่อนข้างจะน้อยไปนิดนะครับ ข้าราชการหลายคนก็บอกผมว่าท่านไม่ค่อยตัดสินใจอะไรการตัดสินใจแต่ละครั้งอย่างเรื่องรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็กลายเป็นว่ามีทำแค่ 3.5 กิโลนะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงจะทำแค่ 3.5 กิโลใช้เวลาถึง2 ปีครึ่งนะกว่าจะสร้างเสร็จนะงั้นถ้าทำกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ย700 กิโลเนี่ยใช้เวลา500 ปีนะฮะอันนี้สิ่งที่เป็นห่วงนะครับว่า ในภาวะที่เศรษฐกิจแย่เนี่ยการตัดสินใจอย่างรวดเร็วเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็อยาก ฝากคุณอาคมว่าต้องตัดสินใจให้รวดเร็วแล้วก็มีแนวคิดที่ดีเพราะหลายคนในสภาพัฒน์เองก็บอกผมว่า คุณอาคมเนี่ยจะขาด ความคิดระยะยาวมองไกลจะขาดเฉพาะจะมองอะไรสั้นๆอันนี้คือสิ่งที่กังวลนะครับผมเองอยากฝากคุณอาคมอยู่ 2-3 เรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรื่องหนี้นะหนี้ซึ่งจะมีปัญหาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้สาธารณะนะครับของประเทศที่น่าจะเชื่อว่าน่าจะทะลุ 60% แน่นอน ที่เป็นกังวลเพราะว่าเราเก็บรายได้แค่ประมาณ 15-16% นะครับถ้าเรามีหนี้มากเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ ชดใช้ได้นะครับต่อมาก็คือหนี้ครัวเรือนนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยพุ่งถึง 83.8% นะครับซึ่งปลายปีเนี่ยผมเชื่อว่าหนี้ครัวเรือนจะทะลุ 90% เลยนะเนื่องจากว่าGDP จะตกใช่ไหมครับและหนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเกิน 90% เนี่ยเราจะมีปัญหามากครัวเรือนก็จะมีปัญหาหนี้ค้างกันเยอะมากแล้วก็จะเป็นหนี้เสียนะครับต่อมาคือหนี้ธุรกิจนะครับอันที่3หนี้ธุรกิจเนี่ยบริษัทก็จะปิดกันเยอะถ้ารัฐไม่เร่งอัดฉีดเงินเข้าไปช่วยเนี่ยก็จะปิดแล้วก็จะมีคนตกงานกันเยอะมากอันนี้คือสิ่งที่กังวลนะครับอันที่4เนี่ยก็คือหนี้เสียของภาคธนาคาร ซึ่งผมเชื่อว่า จะมีเยอะมากเนื่องจากว่าหนี้ครัวเรือนแล้วก็หนี้ภาคธุรกิจที่จะเพิ่มขึ้นนะครับที่จะเสียเพิ่มขึ้นก็จะเป็นปัญหาของหนี้ธนาคาร สุดท้ายคือหนี้นอกระบบนอกระบบเนี่ยเป็นปัญหา ค่อนข้างมากนะครับเมื่อประชาชนไม่สามารถจะหาเงินในระบบได้ก็ไปกู้เงินนอกระบบซึ่งทำให้ มีการทวงหนี้กันมหาโหดนะฮะแล้วก็จะมีการฆ่าตัวตายกันเยอะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นห่วงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการว่างงานนะครับ ว่างงานเนี่ยจะสูงถึง 11.8 ล้านคนเลยนะฮะจากที่มหาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์ท่านหนึ่งคน มาเตือนเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นห่วงครับเรื่อง2เรื่องนี้นะครับ รัฐเองต้องคิดนิดนึงว่าวิธีการจะทำอย่างไรที่จะอัดฉีดเงินเพื่อให้ระบบเศรษฐกิจมันสามารถเดินหน้าได้นะครับ แล้วก็ช่วยคนที่ลำบากในภาวะนี้นะครับ แล้วก็ กระตุ้นการจ้างงานให้เกิดขึ้นได้จริง ไม่ใช่เพียงแต่พูดว่า 250,000 คนจ้าง แต่จริงๆแล้วตัวเลขไม่ออกมานะครับ อยากฝากอย่างนั้นครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ